สวัสดีครับอาจารย์ผมนาย Phongsatorn pongsup รหัสนักศึกษา 5310060099 วันนี้จะมาสาธิตการเขียนชิ้นงานการบ้านในสัปดาห์ที่ 3 นะครับ เป็นที่จับยึดชิ้นงานครับผม อันดับแรกครับ เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับเลือก part ที่ Sketch ครับ เลือก Sketch เลือก Top Front Plane นะครับ ก็เลือกคำสั่ง Center Rectangle นะครับ ครับ ก็ร่างนะครับ ร่างชิ้นงานโดยใช้คำสั่ง line นะครับ ครับผม ครับ กดใช่จากนั้นกดเครื่องหมายถูกนะครับ ต่อมาครับกำหนดความสัมพันธ์ของเส้นครับ ให้กด Ctrl ค้างแล้วก็เลือกความสัมพันธ์นะครับ parallel ขนานนี่ equal ครับอันนี้ก็ equal ขนาดเท่ากันนะครับ ครับ ต่อมาครับกำหนดขนาดครับ โดย Smart Dimension อันนี้อยู่ที่ 120มิลลิเมตรนะครับ ส่วนนี้อยู่ที่ 26 นะครับ
สวัสดีครับผมนายยูโด
ครับผม
วันนี้มาเอา
เครื่องหมายถูกนะครับ ครับ ต่อมาครับ เป็นการ extrude นะครับ ไปที่ feature extrude boss เลือกชิ้นส่วนที่เราต้องการ extrude นะครับ ให้มีความหนาอยู่ที่ 100มิลลิเมตรครับ ครับผม ก็จะได้นะครับเป็นรูปทรงนี้ ต่อมาครับ เราจะทำการลบนะครับ ทำการเจาะรูตรงกลางนะครับ แล้วคลิก Surface ครับ เลือก Sketch ครับ สั่ง Circle ครับ นี่คือการเจาะรูตรงกลางนะครับ ส่วนวงนี้จะเป็นการเจาะส่วนโค้งด้านบน ครับผม ครับผม ครับ เมื่อเราร่างเสร็จแล้วเรากดเครื่องหมายถูก ขั้นตอนต่อไปเป็นการกำหนดขนาดครับ เลือก Smart Dimension กำหนดส่วนโค้งนี่ที่ 51 Diameter 51มิลลิเมตรครับ ด้านนี้ก็ 51 เช่นกัน ส่วนด้านนี้ 39 ครับ เครื่องหมายถูกนะครับ จะทำการตัดนะครับ เลือก Feature Extrude Cut ครับ ครับผม แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ ก็ได้แล้วครับ ส่วนของชิ้นงานที่จับยึดนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ จะเป็นการเจาะรูนะครับ เราจะใช้คำสั่ง Hole Wizard ครับ ไปที่ Hole Wizard เลือกการเจาะแบบ Counter Bore นะครับ ไปที่ hole wizard นะครับ เลือกคำสั่งแบบ counter bore ก็ใส่รายละเอียดนะครับ asymmetric type plan cross head แล้วก็ M8 ครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็ diameter อยู่ที่ 20 รัศมี 90 นะครับ ต่อมาครับเราจะหา position หรือตำแหน่งของรูเจาะนะครับ ให้เราลากรูเจาะครับ รูเจาะจะมี 4 รูนะครับ ครับผม ต่อมาครับเราจะทำการหาตำแหน่งให้มันครับ กดค้างนะครับ แล้วมาดูที่ขอบครับ เพื่อให้มันอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ลาก ครับ นี่ครับ กดค้าง อยู่ตรงกลางก็ลาก ส่วนนี้ก็ให้อยู่ตรงกลางครับ ครับ ส่วนนี้ก็เช่นกันครับ กดค้างแล้วก็ลากให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ลากให้ตรงกับอีกฝั่งนึงนะครับ ส่วนนี้ก็มาจัดตำแหน่งครับ กดค้างแล้วก็ลาก ครับ ต่อมาจะเป็นการใช้ Smart Dimension กำหนดระยะห่างตรงนี้อีกทีนะครับ ให้เป็นที่ 26 มิลลิเมตรครับ ตรงนี้ก็ 26 เช่นกัน ตรงนี้ก็ 26 มิลลิเมตรครับ ส่วนนี้ก็ 26 เท่ากันครับ ครับผม ครับ เราก็มาดูนะครับ เลือก Extrude All คือเจาะตลอดชิ้นงานนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดเครื่องหมายถูกครับ เราก็จะได้นะครับ ที่ยึดจับยึดชิ้นงานนะครับ ขั้นตอนต่อมาเป็นการใช้ fillet ลบมุมนะครับ ลบโค้ง เราก็เลือกส่วนที่จะลบโค้งนะครับ ก็กด Ctrl ค้างแล้วก็เลือกเส้นที่เราจะลบมุมลบโค้งนะครับ ครับผม เราใช้คำสั่ง fillet นะครับ ก็ขนาดอยู่ที่ 2 มิลลิเมตรนะครับ ครับผม ครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะลบส่วนโค้งนะครับ ลบมุมโดยใช้ fillet ครับ ครับผม ใช้ fillet เช่นเดิมนะครับคำสั่งลบมุม อยู่ที่รัศมีอยู่ที่2มิลลิเมตรเท่าเดิมครับก็เครื่องหมายถูก ครับ ต่อมาครับเราจะลบมุม ลบโค้งของรูเจาะ ส่วนนี้นะฮะใช้ fillet เช่นเดิมครับ รัศมีอยู่ที่1ครับ เครื่องหมายถูกนะครับ ครับต่อมาครับจะ ลบมุมส่วน ที่ใส่ที่จับชิ้นงานนะครับ ลักษณะเป็นท่อ กด fillet เหมือนเดิมครับ ใช้ที่2มิลลิเมตรครับรัศมีก็เครื่องหมายถูก เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาครับจะเป็นขั้นตอนการใส่สีนะครับ แล้วก็ลากคลุมทั้งหมด ก็เครื่องคำสั่ง Appearance ครับ เลือกสีนะครับ จะเป็นสีแดงเลือกสีเราชอบครับ ครับเลือกสีแล้ว ก็จะได้สีนี้นะครับ ต่อมาครับ กดลบเส้นครับ เสร็จแล้วครับชิ้นงานของเราที่จับยึดชิ้นงานนะครับเป็นการบ้านในสัปดาห์ที่3ครับ ผมขอจบการสาธิตการเขียนชิ้นงานการบ้านสัปดาห์ที่3เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ